สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ครับจะเล่าถึงผู้ทรงจริยธรรมที่ข้าพเจ้าชื่นชมนะครับ มหาตมะคานธีนะครับหรือที่ทุกคนรู้จักในนามของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ของอินเดียนะครับมีชื่อเต็มว่าโมฮันทาสกรมจันทร์คานธีนะครับและมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญต่อไปนี้ครับเดี๋ยวเราพาย้อนไปดูช่วงเวลาที่สำคัญในชีวิตของมหาบุรุษผู้นี้นะครับเกิดมาในครอบครัวชนชั้นสูงนะครับโมฮันทาสกรมจันทร์คานธีถือกำเนิดทางตะวันตกเฉียงเหนือของอินเดียเมื่อวันที่สองตุลาคม หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ในตระกูลชั้นสูงโดยบิดาของเขาเป็นมุขมนตรีรัฐนะครับส่วนมารดาของเขาเป็นผู้เคร่งครัดในศาสนาและปลูกฝังในแนวคิดต่างๆให้คานธีแต่เรื่องหลักจริยธรรมฮินดูการบริโภคมังสวิรัติความอดทนอดกลั้นต่อความแตกต่างทางศาสนาการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและการไม่ใช้ความรุนแรงนะครับแต่ว่าในชีวิตของเขานะครับไม่ได้อยู่เคียงข้างตอนที่พ่อของตนสิ้นใจนะครับเมื่อมหาตมะคานธีนะครับอายุสิบสามปีได้แต่งงานกับกันตรูบานะครับเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีที่อยู่ในละแวกเดียวกันเมื่อเขาสู่ช่วงวัยรุ่นคานธีเริ่มมีความคิดต่อต้านทางความเชื่อทางศาสนาที่เคร่งครัดของครอบครัวตนเองนะครับโดยการรับประทานเนื้อสัตว์เที่ยวซ่องโสเพณีแม้ในเวลาต่อมาเขาจะบอกว่าตนเองไม่ได้เปิดปริบริสุทธิ์ที่นั่นผมมัวเมากับบาปแต่พระเจ้าทรงเมตตาและปกป้องผมจากตัวผมเองคานธีเขียนถึงเรื่องดังกล่าวในเวลาต่อมานะครับต่อมานะครับชีวิตของคานธีนะครับไม่ได้อยู่เคียงข้างตอนที่พ่อสิ้นใจนะเช่นตอนที่พ่อกำลังป่วยหนักคานธีได้ทิ้งพ่อไว้เพื่อไปมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาทำให้เขาไม่ได้อยู่ดูใจของพ่อตนนะครับที่กำลังจะสิ้นใจไปในหนังสืออัตชีวประวัติของคานธีเขาก็ได้เขียนถึงความรู้สึกผิดที่เกาะกินใจเขาจากเรื่องนี้ว่าผมรู้สึกละอายใจและเสียใจอย่างที่สุดผมวิ่งไปที่ห้องพ่อผมตระหนักได้ว่าถ้าสัญชาตญาณสัตว์ไม่ครอบงำผมท่านก็คงจะสิ้นใจในอ้อมแขนของผมตอนที่ภรรยาของเขาตั้งท้องและลูกได้เสียชีวิตหลังจากที่ลืมตาโลกได้ไม่นานคานธีมองว่าเรื่องนี้คือผลกรรมที่เกิดขึ้นจากการกระทำครั้งนั้นของเขาเองนะครับคานธีนะครับถูกตั้งข้อหาปลุกระดมมวลชนนะครับคานธีนะครับได้เดินทางกลับอินเดียและได้เริ่มการเคลื่อนไหวเรียกร้องเอกราชให้กับอินเดียหลังเกิดเหตุสังหารหมู่ที่เมืองอมกฤตสารนะครับซึ่งเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ของชาวศาสนาซิกนะครับโดยผ่านอังกฤษได้เปิดฉากยิงใส่ผู้ประท้วงทำให้ผู้เสียชีวิตราว สี่ร้อย คนและบาดเจ็บอีก หนึ่งพันสามร้อย คนนะครับการเรียกร้องให้ประชาชนออกมาประท้วงโดยสันติของคานธีนะครับได้รับการตอบรับจากชาวอินเดียทุกชนชั้นวรรณะและทุกศาสนาเขาได้เรียกร้องให้ประชาชนหยุดให้ความร่วมมือกับเจ้าอาณานิคมอย่างอังกฤษนะครับซึ่งรวมถึงการคว่ำบาตรสินค้าจากอังกฤษเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับส่งผลให้กับอังกฤษจับกุมคานธีในข้อหาปลุกระดมมวลชนและลงโทษจำคุกเขาเป็นเวลาสองปีนะครับอังกฤษได้บังคับใช้กฎหมายว่าด้วยปลุกระดมมวลชนในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับเพื่อควบคุมการเคลื่อนไหวต่อต้านลัทธิล่าอาณานิคมนะครับซึ่งคานธีชี้ว่าเป็นกฎหมายที่ถูกออกแบบมาเพื่อกดขี่เสรีภาพของพลเมืองเองนั่นครับ เหตุการณ์ต่อมานะครับคือการเจรจาที่ล้มเหลวนะครับในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าสามหนึ่ง นะครับคานธีเดินทางมายังกรุงลอนดอนนะครับเพื่อร่วมเจรจาโต๊ะกลมนะครับในฐานะที่เป็นผู้แทนของพรรคคองเกรสแห่งชาติอินเดียนะครับเขาปรากฏตัวในชุดแบบดั้งเดิมนะครับของอินเดียนะครับแต่การเจรจาจบลงด้วยความล้มเหลวสำหรับคานธีซึ่งขณะนั้นมีอายุ หกสิบสอง ปีนะครับตอนนั้นอังกฤษยังไม่พร้อมมอบเอกราชคืนให้แก่อินเดียขณะที่ผู้แทนชาวมุสลิมชาวซิกและอื่นๆไม่สนับสนุนวิสัยทัศน์ในการรวมอินเดียเป็นหนึ่งเดียวของคานธีพวกเขาเชื่อว่าคานธีไม่ใช่ตัวแทนของชาวอินเดียทุกคนนะครับหลังจากนั้นนะครับคานธีได้ถอนตัวออกจากพรรคคองเกรสและเวทีการเมืองแต่เขายังคงเคลื่อนไหวต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมของกลุ่มคนจันทานอย่างไรก็ตามนะครับความสามารถในการเรียกร้องให้มวลชนออกมาเคลื่อนไหวและการแสดงอารยะขัดขืนอย่างต่อเนื่องของเขาก็ค่อยๆทำให้ทางการอังกฤษนะครับต้องยอมเจรจาด้วยนะครับ และเหตุการณ์สุดท้ายที่สำคัญที่สุดของคานธีนะครับโค่นจักรวรรดิอังกฤษนะครับในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับทำให้จักรวรรดิอังกฤษอ่อนแอลงนะครับและเป้าหมายสำคัญของคานธีก็กลายเป็นความจริงนะครับในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับอินเดียได้รับเอกราชจากอังกฤษแต่ความหวังว่าชาวฮินดูและชาวมุสลิมจะอยู่ร่วมกันในประเทศเดียวกันของคานธีต้องแตกสลายไปนะครับเมื่อประเทศถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คืออินเดียและปากีสถานนะครับการแบ่งแยกประเทศได้นำไปสู่ความรุนแรงยิ่งขึ้นนะครับคานธีก็ได้เดินทางกลับไปยังกรุงนิวเดลีนะครับเพื่อช่วยปกป้องชาวมุสลิมที่เลือกจะปักหลักอยู่ในอินเดียแต่เขาเริ่มจากการอดอาหารนะครับเพื่อประท้วงเพื่อสิทธิของชาวมุสลิมเองหลังจากอินเดียได้รับเอกราชไม่ถึงหกเดือนนะครับคานธีเดินทางไปร่วมกิจกรรมทางศาสนาในเมืองนะครับแต่เขากลับถูกชาวฮินดูนะครับที่มีแนวคิดสุดโต่งยิงเขาเองเสียชีวิตนะครับโดยชายดังกล่าวโกรธแค้นที่คานธีมีแนวคิดที่เป็นมิตรกับชาวมุสลิมและปากีสถานนะครับการจากไปของคานธีก็สร้างความอาลัยให้กับคนทั่วโลกนะครับเพราะเขาก็คือสัญลักษณ์แห่งสันติภาพผู้ที่มีความใฝ่ฝันในการทำให้อินเดียเป็นประเทศที่ไม่มีการแบ่งแยกทางศาสนาวรรณะและชนชั้นไม่เคยกลายเป็นจริง ครับ
ครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตำนานนักสู้ผู้ไร้อาวุธมหาตมะคานธี หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ